สวัสดีครับบ่าวบ้านนาพาม่วนครับ
ตรงไม่สอนอีกบ่เอา
บุญวาสนาได้มานั่งกินหมูกระทะกับอาจารย์เชฟครับผม
ผมจะน้ำออก
เทียบกับท่าล่าง
คุณทีมงานครับสุขูสุคนทั้ง
คือว่ามี
อยากทายหมูได้หั่น
เอ้ยก็ไป
เฮาเฮ็ดอุญุอัญญาอยู่แต่ของแต่งตัวเรียบร้อย
กับหมูครับกับพอเพิ่นมาจากอุบลเนาะครับเนาะ
อาจารย์ผมถ่ายลงยูทูบด้วยสอง
โอ้ บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้ครับ มานั่งกินหมูกระทะกับอาจารย์เชฟกระทะห่าง
คุณนายสมใจคือผู้งามขึ้น อันอัน
คุณแม่สมใจโพน
กันนะ
หัวยังบ่ทัน
โอ้กล้องถ่ายนะ
สุดยอดสุดยอดครับ
วาสนาได้กินเมื่อที่จีบบ่เป็นนะ
จะ
อาจารย์
ลุยลุย
หนูก็คิดบ่
ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณอ่า
อันนี้ได้คอนเทนต์
สวนไผ่รีสอร์ทโอ้ยบ่แม่น
สวน
สวนไผ่
ทรัพย์เจริญ
ทรัพย์เจริญครับผม
ยโสธร
เฮียกับเจเพิ่นยโสธรสวนไผ่ทรัพย์เจริญยโสธรแล้วก็
นานาพูน
นานาภูเวล่าครับผมครับขอบคุณเพิ่นหลายๆด้วยครับขอบคุณอายครับเอื่อยขอบคุณอาจารย์เชฟน้ำครับ
ครับผมเป็นยังไงเป็นยัง
สุดยอดสุดยอดครับ ดีใจหลายครับ เอาไว้สำนีก่อนนะครับเนาะ